ทำไมคุณคุณกับผมหน้าตาโง่จังครับ
นี่นี่ไอ้เหี้ย
ทำไมหน้าตามันโง่จังวะไอ้เหี้ย
แล้ววันนี้เราก็มาอยู่กับสมศรีแล้วก็ฮิตริปเปอร์กันอีกแล้ว วันนี้เป็นการเล่น Roblox ครั้งแรกของคุณสมศรีเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะเอาเงินเล่นในแบบนี้เพื่อเอาง่ายๆกันแล้วกันครับเอาละเราจะมาวาดรูปกันดีกว่า
วู้ฮู้ วู้ฮู้
เอาละตัวแรกที่กูจะให้พวกมึงวาดก็คือหมาเว้ยไปวาดหมากันสมศรีถ้ามึงอยากเปลี่ยนมุมกล้องมึงกดคลิกขาคว้างค้างไว้แล้วก็
ขี้ขา ขี้ขา
คลิกคลิก
ขี้ขา
คลิกคลิกขาคว้าง มันจะเปลี่ยนมุมกล้องได้นี่คือหมาสมัยตอนประถมกูไอ้เหี้ย อะไรวะ อะไรวะ ไอ้นั่นหมาเหี้ยแล้วน่ะหมาอะไร ไอ้เหี้ยใครวาด
หมาพุดเดิ้ล
ใครวาดเหี้ยอะไรมันน่ะ
หมาพุดเดิ้ล
ไอ้หมาเดินพ่อไอ้เหี้ย
หมาพุดเดิ้ล
หมาเดินพ่อไอ้เหี้ยเด็กเลว แล้วนี่เหี้ยอะไรเนี่ยอันนี้อะไร
จรวดจรวดจรวด
แล้วหมาฮุเดินหมาฮุเดินพ่อขาชี้ไอ้เหี้ย
จรวด
ไอ้สมศรีมึงยังไม่วาดรูปเลย
เดี๋ยวเดี๋ยววาดอีกตัวหนึ่งก่อนวาดหมาอีกตัวหนึ่งก่อน
ดูหมาสมัยประถมกูดิวะ
หมาหรือแตงโมนี่
เหี้ยหมาบอกว่างั้นไอ้ เหี้ยดิ หมาบ้านบอกว่างั้นไอ้ห่านี่
นี่ก็ได้ครับนี่ก็ได้ครับ ไง
อันไหนดูหมาสมศรีดิ ด็อก
ไม่ต่าง
ด็อกคอเลย
ไม่ต่าง กู
ไอ้ไอ้เหี้ย
กูมาดู กูมาดูกี่ครั้งไม่ก็เฮียวะ
แต่แต่ตัวนี้คือ
วาดหมา วาดหมา
จอ
นี่แมว
เฮ้ยเฮ้ยใครทำเฮียแล้ววะน่ะเฮ้ยใครทำเฮียแล้วเนี่ย
ไอ้เหี้ยใครวาดเหี้ยอะไรวะน่ะ โอ้ ไอ้เหี้ยไททันไอ้เหี้ยเอ้ยตัวเหี้ยอะไรน่ะ
ใครทำเฮียแล้ว
ไหนนะกระปุกไอ้เหี้ย
ไอ้เอาล่ะมาวาด
ใครไม่ใช้อักขระปีศาจไว้
กูจะวาดแมวตรงนี้อย่ามาอย่ามาขัดขวางงานศิลปะของฉัน
แป๊บนึงนะไอไอโจทย์เมื่อกี้คือคือสำรุสำรู้ร่วงแล้วเหรอ
ออกไป แมว
มึงสำเร็จกันแล้วหมา
ไอ้เหี้ยบอส
หมานะ โจทย์เมื่อกี้
แล้วก็ว่าเอามันออกไปกูจะวาดแมวเหี้ยลบเร็วๆกูจะวาดแมว เอ้ย แมวกูจะต้องตาคมๆ
แมวไปหูมันยาว
เฮ้ยทำไมมันยาวจังวะ
ตัวเหี้ยเลยนะเฮ้ยมึงรู้ป่ะถ้าหันหน้ามาทางกูมันเหมือนแวมไพร์ที่เหี้ยมากเลยไอ้เหี้ยอ่า
อันนี้คือหน้าของแมวอันนี้คือตัวแมว
ตัวแมวว่ แมว แมวบ้านพ่อ อ่า อ่า นี่ แมวบ้านพ่อกูบอกให้มึงวาดแมวนี่มันเป็ดใช่เหี้ยและและเหี้ยสมศรีวาดเหี้ยอะไรน่ะ
กูว่าต่อไม่ไหวแล้วยิ่ง น้ำตาไหล
โคตรเกลียด
ว่าต่อไม่ไหวแล้ว
ไอ้ ของดูของกูดิมึงดูหน้าแมวกูดิเหี้ยหน้าปากอย่างเหี้ยเลยสัตว์เอ้ย
เหี้ยเลยเนี่ย
กูลืมวาดตัว
แมวกากเลือด แมวกากเลือด
แมวกากเลือดโอ้ เด็กดูเยอะ
ฉี่แตก ฉี่แตก
ไอ้เหี้ยเด็กดูเยอะไอ้สัตว์เด็กดูเยอะ
ฉี่แตก ฉี่แตก
เด็กดูเยอะไอ้พวกเหี้ยดิ
กระเป๋า กระเป๋าหน้าท้อง
ไอ้เหี้ยอะไร อันนี้คือเหี้ยอะไร
กระเป๋าหน้าท้อง
ตกเหี้ยมึงเลยไอ้สัตว์อย่าดูไอ้เหี้ยอย่าดูไม่นับไม่นับไม่นับ
งี้ งี้งี้
ไม่นับไม่นับไม่นับไอ้เหี้ยไม่นับไม่นับไม่นับไอ้สัตว์พอพอ นี่นี่คือแมวของ Miusang ครับนี่คือแมวไอ้สมศรีปากยาวที่หวายไอ้เหี้ย ยาวยาวเป็นกิโลเลยมึง
ยังว่าไม่เสร็จเลย
มึงมึงบอกกูทีว่านี่คือแมววะไอ้เหี้ย
แมวมันคือแมว
นกชัดๆมันดูเหมือนนกชัดๆเลยไอ้เหี้ยเนี่ยนกไอ้เหี้ยนก ถ้าใครวาดปลาไม่เป็นนี่คือไอ้เหี้ยมึงโง่นะเว้ยเอาละวาดปลาก็ได้อะไรไอ้เหี้ย
เหี้ยมึงโง่ มึงโง่เหรอ
ไม่รู้วาดปลาข้างๆปากแมว
ปากขาวาดไงวะบอกกูทีว่านี่คือปากปลา
ปลาเหี้ยอะไรวะเนี่ย ปลาดูปลา ปลาเขาอย่างนี้
เคยเคยว่าป่าไม่เป็นถือว่าโง่ถือว่าโง่ ประหลัดขีกไม่ได้เหี้ยประหลัดขีก
กูเมาสั่นไอ้เหี้ยกูเมาสั่นไปหมดแล้วไอ้เหี้ย และไอ้เหี้ยฟ้าแม่งโดนถล่มไอ้เหี้ยนี่และไอ้เหี้ยนี่คืออะไรวะ ไอ้ Angry Bird ไอ้เหี้ย
ปลาปลาเบิร์ด
ปลาปลา
ปลาเบิร์ดปลาเบิร์ด
bird
แองกี้ฟิต
ไอ้เหี้ยเลยเลย
แองกี้ฟิตพาโกด
มึงเอาส่วนผสมของปลากับไอ้เหี้ยนี่ Angry Bird เหรอแสดงว่ามันต้องอาจกลายเป็นนางเงือกไอ้เหี้ยเนี่ยเดี๋ยวกูวาดหางนางเงือกให้
เกี่ยวเหี้ยอะไรกับนางเงือกวะ
นางเงือกเหี้ยหางนางเงือก เออวาดอะไรดีวาดเออวาดมอไซค์ป่ะวาดมอไซค์กันดีกว่า
โอ้โหโจทย์ยากจังวะ
เออโจทย์ยากก็ต้องท้าทายเฮ้ย
อืม
เฮ้ยใครมาวะ
เฮ้ย
เฮ้ยเป็นเหี้ยอะไร
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
เป็นเหี้ย
เฮ้
เป็นเหี้ย
ยเฮ้ยเฮ้ยแม่งว่าไปเดอะแฟตเลย เป็นล้อใหญ่
ใครเขาว่าอะไร
ล้อล้อใหญ่มาก
ว่าอะไรเนี่ย
<laughs> นั่น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นั่นล้อ
เดี๋ยวผม
นั่นมอไซค์มึงเหรอวะเพื่อนนะ อ่านั่น
ต่อเติมให้ต่อเติมให้
นั่นมอไซค์มึงเหรอ
ไอ้ไอ้นี่ อันนี้คือล้อล้อล้อ
ต่อเติมอะไร
กูมาไม่ได้มือสั่น
เล่นเหี้ยอะไร
ล้อรถ
มือสั่นเนี่ยหัวเราะ
มอไซค์
หัวเราะไปด้วยว่าไปด้วย
เล่นเหี้ยอะไรกันเนี่ย
มือไม่สั่นใช่ไหม
ไอ้เหี้ย ตัวเหี้ยอะไรเนี่ยไอ้เหี้ยเหมือนเหมือนจักรยานผสมเหี้ยอะไรบางอย่างอ่ะ
<chuckles> มอไซค์ไง <chuckles> มอไซค์
อ่า ฮ่าฮ่ามอไซค์มันพ่อหน้าตาเงี้ยไอ้เหี้ยเลย
มอไซค์ขับสี่คน <chuckles> มอไซค์สี่แตก
เลย
<chuckles> มอไซค์สี่แตก <chuckles> ฉี่แตก
อะไรสีแจก มอ <laughs> เออแล้ววาดตามใจเลยเว้ยมึงอยากวาดเหี้ยอะไรก็วาดเลยเว้ยกูไม่ว่าเว้ย
<chuckles> อ๋อ เฮ้ย สมศรีผมจะมาร่วมด้วยช่วยกันวาด <chuckles> ร่วมด้วยช่วยกับคุณวาด
พวก
เออ
พวกมึงนี่มันเหี้ยกันจริงๆเลยโอเหี้ยนี่
<chuckles> อืม <chuckles> <chuckles> ต้องเสริม ต้องเสริม
เหี้ยแล้วเนี่ย
วาดอะไรกันวะ
<laughs>
วาดจะเสร็จแล้ว
<unintelligible> กระสืออะ
ฮะ
กระสือ
<laughs> ไอ้เหี้ยรถกระสือชัดๆเลยชิบหาย
<chuckles> เฮ้ย กระสือ
มันดูเหมือนหลอดไฟไอ้เหี้ยหลอดไฟอ่ะ
<chuckles>
แม่งดูเหมือนหลอดไฟอ่ะนี่คือพี่โตไอ้เหี้ยกูว่าพี่โต
หน้ามึงมันต้องแบบคมเรียวแล้วก็อี
<laughs> ตัว
เหี้ยอะไรวะเนี่ย
ตัวเหี้ยอะไรอย่างเนี้ย
<laughs>
เฮ้ยไอ้สมศรีจะว่าพี่โตอ่ะ เหี้ยปาก
ใครไปเติม
ขาพ่อ
ใครไปเติมปากหรือจมูกไอ้เหี้ยคือดี
โตชูนิ้วโป้ง
อืม <chuckles> <laughs>
โอ้ โอ้ยเหี้ย ไอ้ นี่คือพี่โตของสมศรีเออเหมือนนะเหมือน แต่เหี้ยไหลแม่งกว้างชิบหายเหี้ย ไหลกว้างไอ้เหี้ยเขาใช้แขน หัวดำดำ
<laughs>
หัวดำดำหัวดำดำหัวนมชมพูอยู่ชมพูเขาจะขาดส่วนนี้ไม่ได้เลย
ซิกแพค
ซิกแขกไอ้เหี้ยจะวาดแยกวาดหาข้อ
พี่โตพิกโกโลอะแขนงอกออกมาได้
แขน
พี่โตพิกโกโล <laughs>
พี่โตยังดูพี่โตสองตัวเหี้ย
โรตีถือโรตีเฮีย
โรตีบอง ในเมื่อมอไซค์เราจบไปเพียงแค่นี้เรามาวาดอมองอัดกันดีกว่าเหี้ยไหนๆก็อมองอัดมาแล้ว
จบเลย จบเลย
ดึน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 
มันต้อง มันต้องมีโลโก้ช่องด้วย
ดึนดึน
ต้องมีโลโก้ช่อง
เดิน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 กูตั้งใจวาด
โลโก้ช่อง <chuckles> โลโก้ช่อง คุณขาดโลโก้ช่องผมไม่ได้ ต้องต้องมีโลโก้
ไม่ไม่ไม่เหี้ยอย่ามาโลโก้เจ้ามึงเอาออกไปเอาออกไป
ต้องมีโลโก้ โลโก้ <chuckles> โลโก้
เอาออกไปเหี้ยบอล
โลโก้
เหี้ยกูกำลังวาดหน้ากากมัสคอตอยู่เหี้ย นี่คือหน้ากากมัสคอตเอาเหี้ยเดียวไอ้เหี้ย
เฮ้ย <laughs> Among Us โดนต่อย <chuckles> โดนต่อยใต้หว่างขา สภาพมันก็จะเป็นประมาณนี้ มึงจะขาดโลโก้ช่องผมไม่ได้ มึงจะขาดโลโก้ช่องผมไม่ได้
ปาได้
โลโก้ช่องผมไม่ได้
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยปาก
เอาเอากูจะโดนเตะ
เฮ้ยเอา
โดนเตะ
ไม่ไม่ไม่เอา
แก้วกาแฟเป็นของกูแล้ว
กินข้าวกินข้าว กินข้าวกัน
ทิ้งจานทำไม
กินข้าว
ทิ้งจานทำไม
กินข้าว
อ๋อ เรามาล่าท้าผีหรือเรามาจิบชากันวะ
อย่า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 